สวัสดีครับ มื้อนี้สิ พามาเบิ่งรถแห่ครับบาดนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นรถแห่ของผมเองนะครับ รถแห่สุขเจริญซาวด์อุดรธานีครับ สำหรับสำหรับผู้ใดมีการมีงานก็ อยากให้ไปช่วยการช่วยงานก็โทรมาเลยครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หก หก เจ็ด หก สอง แปด สาม ครับ ศูนย์ เก้า แปด หก หก เจ็ด หก สอง แปด สาม ครับ ราคาเป็นกันเองนะครับ เริ่มต้นที่ หมื่นกว่าบาทนี่แหละครับ มื้อนี้เปลี่ยนสติกเกอร์ใหม่ครับ เปลี่ยนสติกเกอร์ใหม่เพื่อสิ เข้าสงกรานต์ลุยงานสงกรานต์ยาวครับ สำหรับตอนนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับ สิบ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี่ว่างตอนเช้านะครับ แล้วก็วันที่สิบหกก็ว่างนะครับ เจ้าภาพยกเลิกนะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งข้างในครับ นี่ครับ อันนี้ เฮ็ด เฮ็ดแค่พอได้ใช้ซื่อ เพราะว่าเฮ็ดยังบ่ทันได้แล้วนะครับ เพิ่งติดแอร์ใหม่ครับ นี่ครับ แอมป์นี่ก็เป็น Bose บี ที แอล หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับ ใส่ครับเบสนะครับ ไอ้ตัวนี้ครับกลางแหลมครับนี่ อันนี้ก็ คอร์ด คอร์ดก็ใส่ Bose นะครับ ส่วนคันนี้ใส่ ของ Bose เต็มระบบนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ ส่วน mix ที่ใส่นะครับ ใส่ใส่ คิว ยู สิบหก ครับ นี่ครับ ห้อง mix นี่ติดแอร์ เพื่อระบายความร้อนนะครับ เพราะว่าถ้าบ่ติดมันระบายความร้อนบ่ทัน นะครับ ตอนนี้เพิ่ง ปรับปรุงระบบใหม่ครับ มันก็เลยอยากรกแหน่จักหน่อย นี่ครับ ใส่ แอมป์ Bose นะครับ แอมป์ Bose สี่แท่นครับ ห้าแท่นครับสำหรับขับเบสนะครับ ซึ่ง แอมป์ตัวหนึ่ง สิขับได้ข้างละสามดอกนะครับ แอมป์ ข้างนี้ได้สามข้างนี้ก็ได้สามนะครับ รวมกันเป็นหกดอก นะครับ อันนี้ก็ใส่กลางแหลมครับ ใส่ขับกลางกลางแหลม นะครับนี่ หรือว่าถ้าผู้ใดสนใจนะครับ รถแห่คันนี้ อยากได้ไปเป็นเจ้าของกะขายคือกันนะครับ ราคาสามล้านบาท นะครับ สามล้านบาทครับ รวมรวมทุกอย่างนะครับ มาขับรถไปเลย หรือว่าถ้าสิขายดาว ราคาดาวนี่ อยู่ที่ล้านห้านะครับ ราคาเงินสดสามล้านบาทนะครับรถคันนี้ นะครับเอาไปส่งงวดต่อครับ ราคานี้ถ้าสามล้านนี่คือมาเอารถไปเลย มาขับเอารถไป แล้วก็เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อไอ้คน ไอ้ถือรถนะครับ เบสหน้านี่เป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้ว นะครับ ยี่สิบสี่ ดอก นะครับ นี่ครับ เป็นตู้โบสนะครับ สอง เป็นตู้เบสสองแถว นะฮะ เป็นเบสสองแถวไว้หานิ้วนะครับ ของ ดอกไอบ้า ส่วนตู้กลางแหลมนี่ อยู่ข้างบนยังไม่ได้ขึ้นไปเปิดไว้นะครับ ข้างหลังเป็นเบสสิบสองดอก เบสสิบสองดอก นะครับ
มันเป็นจังไดมันหยดน้ำเป็นตางามอยู่บ่กะ
นะครับ เครื่องปั้นก็เป็นเดนโยหกสิบ อี เอส นะครับ หรือว่าผู้ใดมีงานปั่นไฟนะครับก็รับคือกันครับ รับทุกงาน ปั่นไฟก็รับนะครับ นะครับกำลังติดสติกเกอร์ใหม่ เดี๋ยวถามมาเบิ่งตอนติดแล้วครับว่าสิ เปลี่ยนไปส่ำใดตอนนี้มันซีดเบิดแล้วครับ เพราะว่า มันโดน อันนี้ใช้แผ่นคอมโพสิตนะครับ ใช้แผ่นคอมโพสิตเฮ็ด ตอนนี้ก็กำลัง หางบไปเปลี่ยน เฮ็ดถ่ายบัตรเข้าอู่ต่อบัตรเลยนะครับ หรือผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งก่อนได้มาเบิ่งรถก่อนได้นะครับ